สาวๆไม่ดับไฟมันอะไรกันนักหนาผมแสบตาเหลือเกินนุ่น
ค่ะ
ทำไมคุณไม่ดับไฟ ตอบผมมาสิหน่อยคุณไม่ดับไฟ
เขาน่ารักค่ะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อ่าอีกอย่างเขาเล่นกีตาร์เป็นด้วยอยากอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังหนึ่งแมท
อ่า
หนูชอบผู้ชายสายบันเทิงแบบเล่นดนตรีร้องเพลงน่ารัก
อ่า ครับ
หนูก็ไม่ชอบที่คนเยอะๆ ถ้าหนูไม่ต้องออกมาทำงานหนูไม่เคยออกจากห้องเลย เราจะได้อยู่สองคนด้วยกันตลอดไปค่ะ
อืม
ฟังดูโรคจิตหน่อยๆแต่ก็ก็โรแมนติกแปลกๆลืมหรือเปล่าว่าผมบอกว่าดับไฟได้ทุกเมื่อฮะนี่ยังไม่มีใครดับไฟเลยนะฮะ
เฮ้ย
อันนี้ perfect score รอบสองนะฮะ
มันทำคลิปตัดต่อยังไงมันได้ดูเพลินเลยขนาดนี้เออ
อ๋อผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเสน่ห์ของผู้ชายคนนี้หรือนี่มันเป็นช่วงสุดท้ายของซีซั่นกันแน่
มีความกระหื่นกระหายอยากจะออกจากโพเดียมหนูสังเกตวันนี้เหมือนทุกคนแบบใจสู้
อ่า นี่ นี่ถ้าเป็นเทปแรกของต้นซีซั่นนะปิดไฟกันวอดวาย
แล้วปิดแบบหันหลังปิดงี้แบบไม่แคร์ด้วยเออ
อ่ะแต่ต้องยอมรับว่าผู้ชายคนนั้นเขาดีจริงผมชอบความเป็นตัวของตัวเองเขาอย่างหนึ่งตอนที่เราได้รู้จักประวัติเขา ยอดฟอลใน ไอ จี มันเยอะไปหน่อย
มันเยอะไปแตะถึงแค่ไหนตอนนั้นอะจำได้ไหม
อ่าตอนแรกสมัยก่อนผมจะยอดฟอลประมาณพันนะครับใช่หลักร้อยแล้วก็ขึ้นไปแปดเก้าพันเกือบจะหมื่นละ
อือหือ
อ่ะ
อือหือ
แล้วล่ะใช่เรารู้สึกว่าไม่ชอบ
มันเยอะไปไม่สบายใจลบทิ้งไป
มันเยอะไปไม่สบายใจ
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ครับผมลบทิ้ง
มันมีแต่คนที่แบบอุ้ยยอดฟอขึ้นดีใจดีใจมีคนมาฟอ
ผมรู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกว่า มันเยอะไปสำหรับเรา
มันเยอะไป
เออ
มันเหมือนเข้ามาในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเป็น private เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง
แต่โดยอาชีพคุณการมียอดฟอร์ที่เยอะมันส่งผลดีต่องานไหมฮะเวลาคุณไปลบอย่างนั้นมันไม่กระทบกับงานนะฮะ
ใช่
กระทบครับเคยเคยมีคนบอกผมว่ายอดฟอลเท่านี้ก็ได้ rate เท่านี้อะไรเงี้ย
ใช
อ๋อ
ใช่ตอน่นั้นผมก็รู้สึกว่าอ๋อ เขาเหมือนแบบ อยากจ้างเพราะยอดฟอลเราอะไรอย่างนี้ไม่ได้อยากจ้างเพราะเรา
เพราะในในแง่งาน
ไอจีคุณนี่มีเป็นล้านเลยเนี่ย
ชอบเรา
เกือบห้าล้าน
เออลบให้เหลือสักสามพัน
อย่าว่าอย่างนั้นนี้เลยพิมพ์บอกตลอดว่าเข้าแล้วออกก็คือสาบนะเข้าแล้วห้ามออกแบบอย่างนี้เลยตาม
อ๋อนอกจากไม่ลบเข้าแล้วห้ามออกด้วย
เข้าแล้วห้ามออกมีกฎว่าเข้าแล้วห้ามออกเพราะถ้าเกิดออกปุ๊บทูบมาแล้วนะทูบมาแล้วนะห้ามออกอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ในขณะคนนี้ no สน no care หุยจะหมื่นจะหมื่นลบให้เหลืออยู่หลักพันเท่านั้นเอง
คุณมันเป็นเพราะมันเป็นเกณฑ์ของลูกค้าไงยอดฟอร์เท่านี้คุณจะได้ rate เท่านี้
แต่เขาบอกอยากให้จ้างเพราะชอบไม่ได้อยากให้จ้างเพราะยอดฟอร์
อืมติดมากนะ
มีความเป็นตัวของตัวเองพอสมควร แต่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคอนเสิร์ตถ้าไปคอนเสิร์ตอยากไปฐานะศิลปินคืออะไรคุณคิดจะไม่ไปดูคอนไปดูอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่ไปดูงานอะไรเลย
จริงๆจริงๆคิดนะครับจริงๆมันผมรู้สึกว่าผมก็เบียวอยู่เหมือนกันทำไมผมก็ไม่รู้ทำไมเราถึงคิดแบบนี้
ครับ ครับ
แต่แค่รู้สึกว่า เราก็อยากมันคือความฝันเราด้วยแหละ
อืม
อ่าในการที่เราเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้
คุณเบื่ออะไรถ้าจะต้องไปคอนเสิร์ตสมมติแฟนชวนอยากไปคอนเสิร์ตเบื่อหรือไม่ชอบอะไรในนั้น
ผมรู้สึกแค่คนเยอะผมไม่ชอบคนเยอะแค่นั้นเลย
ดูสิสาวๆไม่ดับไฟมันอะไรกันนักหนาผมแสบตาเหลือเกินนุ่น
ค่ะ
ทำไมคุณไม่ดับไฟ ตอบผมมาสิหน่อยคุณไม่ดับไฟ
เขาน่ารักค่ะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อ่าอีกอย่างเขาเล่นกีตาร์เป็นด้วยอยากอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังหนึ่งแมท
อ่าผู้ชาย
แต่เขาไม่ดูคอนเสิร์ตนะ เขาไม่ชอบ
ผู้ชายมี skill กีตาร์นี่ถูกใจคุณยิ่งนัก
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อผู้ชายที่ร้องเพลงเพราะหรือเล่นกีตาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูมีเสน่ห์
อืมเนิร์สอ่ะคุณเปิดไฟ
หนูชอบผู้ชายสายบันเทิงแบบเล่นดนตรีร้องเพลงน่ารัก
อ่า
ผมอะไรเป็นอะไร
คลิปลุกอยู่ไม่ได้คลิปลุกอยู่วันนี้แต่งตัวเรียบร้อย
ทำไมชุดมันบังคับหรือไง
ใช่เมื่อกี้เสียดายแบบใส่ถุงมืออะจับมือแล้วแบบ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อยากจับอีกรอบจังเลย
อ๋อ ออยคุณเปิดไฟ
ค่ะโอ้นะรูปกับงามน้ำกับพ่ออ่ะคุณนะ ที่สำคัญไลฟ์สไตล์กับอาชีพเราคล้ายๆกันด้วยแบบว่า
ยังยังไงฮะยังไง
ก็แบบว่าเออทำคล้ายๆด้วยกันแบบพวกนายแบบนางแบบอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกีตาร์หนูก็เล่นได้หนูเล่นกีตาร์หอนทั้งวันที่คอนโดนิติเขาจะแจ้งจับหนูแล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย
โทษฮะเล่นกีตาร์หรือหยอกกับหมาทำไมมัน ทำไมกีตาร์มันใช้คำว่าหอนนะฮะ
เอ้าเล่นกีตาร์ได้ไม่ได้หมายความว่าจะร้องเพลงเพราะนี่นะอ๋อ
อ๋อ
เล่นส่วนเล่น
ใช
โอเค่ แคทคุณเปิดไฟ
น่ารักเรียบร้อยมาก
อืม
แบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ดูเหมือนแบบจะฟังเราอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเปิด
ดูเหมือนว่าง่ายเป็นไอ
ดูเหมือนใช่ว่านอนสอนง่ายมากเรียบร้อยมาก
เอ อ
ดูเป็นคนไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรใดๆดูเป็นคน
ผู้รักมากดีใช่
spoil แฟนดูเป็นหมาแบบหมา
ถูกต้อง
ไอเต้าหมาเด็กไอเต้าหมา
เด็ก
ถูกต้องไอ้เต้าหมายเด็กดีดกีตาร์นะคะเดี๋ยวจะร้องเพลงเองค่ะ
เด็ก เออ
โอเค มิกเซอร์ คุณเปิดไฟไว้
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ
ครับ
หนูก็ไม่ชอบที่คนเยอะๆ ถ้าหนูไม่ต้องออกมาทำงานหนูไม่เคยออกจากห้องเลย เราจะได้อยู่สองคนด้วยกันตลอดไปค่ะ
อืม
ฟังดูโรคจิตหน่อยๆแต่ก็ก็โรแมนติกแปลกๆ